สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆชั้นป .6 ทุกๆคนนะคะ มาสรุปความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสารอาหารและพลังงานนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตัวเองเคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ถ้าสงสัยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าในอาหารแต่ละชนิดนะคะ มีสารอาหารที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ร่างกายของคนเรานั้นนะคะ ในแต่ละช่วงวัยควรได้รับสารอาหารแบบที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะว่าสารอาหารแต่ละประเภทให้ ประโยชน์อย่างไรหรือว่าให้พลังงานในด้านไหนบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะคุณครูจะพามาดูในส่วนของอาหารหลัก5หมู่ของเรานะคะ แล้วก็น้ำนะคะว่าให้ประโยชน์ในด้านไหนบ้าง มาเริ่มต้นกันที่โปรตีนกันเลยนะคะจำกันได้ไหมคะว่าโปรตีนประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ถูกต้องนะคะ โปรตีนประกอบไปด้วยประเภทของเนื้อนมไข่นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เนื้อเยื่อกระดูกทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรงนะคะ เหมือนนักกล้ามนะคะที่ส่วนใหญ่จะบริโภคเนื้อไก่นะคะ หรือว่าไข่เป็นปริมาณมากๆนะคะ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นด้านของคาร์โบไฮเดรตรู้ไหมคะ คาร์โบไฮเดรตได้แก่อะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ คาร์โบไฮเดรตเป็นประเภทข้าวแป้ง หรือว่าพวกเผือกมันประมาณนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างเช่นเรารับประทานข้าวเข้าไปในแต่ละวัน ตรงนี้ก็จะช่วยให้พลังงานในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ในแต่ละวันนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นเกลือแร่นะคะ ประเภทของเกลือแร่ตัวนี้นะคะ จะช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ รวมถึงป้องกันในส่วนของพวกโรคเลือดอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการรับประทานอาหารให้ได้โภชนาการนะคะ ซึ่งนักโภชนาการนะคะจะออกแบบการรับประทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ ออกมาในรูปแบบของธงโภชนาการนะคะ ซึ่งในแต่ละชั้นของธงนะคะ จะมีประเภทอาหารที่แตกต่างกันนะคะ ปริมาณในการรับประทานอาหารนะคะ อย่างในตัวอย่างนะคะ ประเภทของคาร์โบไฮเดรตนะคะ กลุ่มข้าวแป้งนะคะ กินเป็นปริมาณมากที่สุดจะอยู่บนสุดนะคะ ซึ่งมีฐานที่กว้าง แปลว่าให้เรารับประทานเป็นจำนวนมากนะคะ หรือว่ามากกว่าประเภทอื่นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะให้พลังงานแก่เรานะคะ ลดลงมาอีกนะคะ จะเป็นขั้นที่ 2 ก็คือประเภทกลุ่มผักผลไม้ให้กินปริมาณรองลงมาจากกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพื่อให้เราได้วิตามินเกลือแร่และใยอาหารนะคะ ที่พอเพียงต่อร่างกายนะคะลดลงมาอีกค่ะ จะเป็นประเภทกลุ่มเนื้อสัตว์ถั่วไข่กลุ่มนมหรือว่ากลุ่มโปรตีนนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะโปรตีนกินให้ปริมาณที่พอเหมาะแก่ร่างกายนะคะ จะน้อยลงมานะคะ แล้วก็น้อยที่สุดเลยนะคะ ที่เราควรรับประทานก็คือกลุ่มน้ำมันน้ำตาลนะคะ กินเท่าที่จำเป็นนะคะ หากเรารับประทานอาหารตามหลักธงโภชนาการ ก็จะได้รับสารอาหารที่เหมาะสมแก่ร่างกายของเรา แล้วก็ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นข้อปฏิบัติในการรับประทานอาหารตามโภชนบัญญัติ 9 ประการนั่นเองนะคะ ก็คือ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย 2. รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก 3. รับประทานพืชผักและผลไม้เป็นประจำ 4. รับประทานปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่และถั่วเมล็ดแห้งนะคะ 5. ดื่มน้ำให้เหมาะสมตามวัย 6. รับประทานอาหารที่มีไขมันแต่พอควร 7. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานจัดและเค็มจัด 8. รับประทานอาหารที่สะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อน 9. งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ หากนักเรียนทำได้ตามนี้นะคะ เราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เจริญเติบโตได้เหมาะสมตามวัยนั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าในแต่อาหารแต่ละประเภทนะคะ จะให้ประโยชน์แล้วก็ให้สารอาหารในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งในแต่ละช่วงวัยของเรานั้น ก็ควรได้รับสารอาหารที่แตกต่างกันเช่นกันนะคะ อย่างเช่นวัยเด็กต้องการโปรตีนที่สูงกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ส่วนวัยผู้ใหญ่นั้นนะคะ ต้องการทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันสูงกว่าวัยสูงอายุนะคะ เพราะว่าเป็นวัยที่ต้องใช้พลังงานในการทำงานสูงนะคะ ส่วนวัยสูงอายุนะคะ ต้องการคาร์โบไฮเดรตและไขมันน้อยลงนะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือโปรตีน วิตามิน เกลือแร่เพื่อนำไปซ่อมแซมและชะลอความเสื่อมของร่างกายนะคะ ส่วนสตรีมีครรภ์ตัวนี้ต้องการสารอาหารทุกประเภทสูงกว่าทุกๆวัยเลย เพราะว่าอาหารบางส่วนนะคะ จะถูกนำไปเลี้ยงทารกในครรภ์และไปผลิตน้ำนมนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ จดธงโภชนาการลงไปในสมุดนะคะ ไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะ แต่อยากให้ทำเป็นรูปธงนะคะ แล้วก็บอกว่าขั้นที่ 1 ควรรับประทานอะไรปริมาณมากที่สุด ขั้นที่ 2 3 4 ลงไปเรื่อยๆ ตามรูปแบบที่คุณครูให้ดูเลย ตอนนี้นะคะ นักเรียนจดแล้วก็ทบทวนเพื่อใช้ในการอ่านสอบด้วยนะคะ